สวัสดีค่ะเป็นจังนไดเนาะซุ้มบุเจ้าขี่น้อดีหล่าบอนอีหล่าหายไปสองอาทิตย์แป๊บมือนดียวคนได้รถใหม่ได้เหมือนเดีสามีค่อยซื้อรถใหม่ให้นะคะก็เลยจะมาลองรถใหม่นะนี่จะเห็นบ่อรถใหม่ข่อยรถใหม่ป,ป้ายแดงเลยนะทุกคนคะ่ะสามีไปถอยรถใหม่ป้าย,ายแดงให้นะนี่นะนี่แหละรถคันแรกในอเมริกานะคะพี่น้องป้ามือน,น้เฮาสิลองรถกันสิพัปั่นจัก,กรยานกินลมชมวิวเบิ่งวามันโอเคไหมไปค่ะ ไปพี่น้องบรรยากาศยามเย็นนะคะยามมื้อแรงเลยนี่เลยเป็นวัดเด้อะพี่น้องเสียงกับสิเปียนเนี่ยมันทั้งหนาวทั้งหมอกทั้งฝนอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะจากสิเป็นรูรดูไรย่ำไรนะ ตอนนี้แถวนี่สิมีตแต่ภูเถ่าเขามาพักเด้สเตทพักนะคะเป็นสเตทพักพอผามาซาักสามีค่อยไปซักผ้าอยู่พี่น้องเอ๋ยสามีเอาผ้าไปซักคุณเมียมาปั่นจักรยานเลนนะคะแล้วจิกลับไปแวะหาเราอยู่สิปันไปไกลกคนหนี่นะสิไปเอาหมวกลืมหมวกนะคะ ขินหอดเ e อฟซีหลยหลายเอฟซีเอ้ยอยันนี้จากอีวึ่งเดอ้อว่าดังมาได้นะคะขออภัยยานฝรั่งตื่นเขาสิว่า,าเฮอภาษากระเหลียงทางใดประเทศใดน้อเขาสิานะ่านะฝองมูเจาสู้มูเจาสู้มูเจาอยะถิ่งยะปลาคอยเด้อพี่หน่องเอ้ย ข่อยบทิ่งบ่ปลายูทู e เดอ้อข่อยมีหมู่ย่อนย t u ู e เดิมคุณเจา้าเอ้ยเต่นน้ำข่อยแน่พออยู่อย่างงี้บางทีมันก็เป็นเบื่อเบืเงาเงานะมันไม่มีหมู่ไงมันไม่มีหมู่มันก็เงาเป็นรังเถือ่อก็มีหมู่จาก youtube นี่แหละ <Yes. S 1> ยูทูปเป็นหมู่ Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle webbed that you we've got us tangled caught in what's before our eyes Mistakes, it isn't perfection. What is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I want to be someone who says there's more than meets the eye. Slip in, never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side, breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break the.